สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้สาวหลาผ้าสวบสิพามากินปูเนื้อจ้ะ กล้ามใหญ่ๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆรสเด็ดจ้ะ มามาลองซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใด ลองซิมเบิ่งดูลูก จ้ะ
ป้า
กล้ามใหญ่ๆเด้อ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด
แม่อีแม่
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อีแม่เบิ่งมัน
เออมัน ลองซิมเบิ่งจ้ะลองซิมเบิ่ง โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้าเด้อนี่
อีแม่
ปูทะเลกล้ามใหญ่ๆโตใหญ่ๆจักมันกินจั่งใดดอก <laughs> แต่เคยกินเทื่อแรก
อีแม่แกะได้บ่
ตายตายตาย แกะก็แกะยากยากเด้อพี่น้องเอ้ย ลองซิมเบิ่งเด้อเบิ่ง นี่จ้านี่ อืม รสชาติก็แซ่บอยู่จ้าหวานอยู่ โอ้ย ทรมานเด้เนาะ
อืมแซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อเด้อจ้าเด้อนี่
แกะยากแท้
เออ
แกะยากแท้
เบิ่งมันเด้อจ้ะ มันมัน
เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น่ะ บิลงข้างล่างตัว
ลองลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
นะจ้า อืม
นี่เด้อจ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม
เนื้อแน่นๆนะจ๊ะ
เนื้อแน่นๆ อืมขายของมันเมื่อย มานึ่งปูอูก กินกล้ามใหญ่ๆ
แม่ทุบกล้ามให้แน่
อ่ะ
อ๋อกล้ามเหนื่อยผลใหญ่พ่อบอกโมกแตกแฮะ
มันกล้ามมาดู โอ้ โอ้ยเนาะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
โอ้โห
กล้ามใหญ่ๆแซ่บๆ เบิ่งเด้อจ้าเด้อลองซิมเบิ่ง
เปิดเปียกมันคือแข็งแต่ว่า อืม กินจังใดบัดนี้
เนื้อแซ่บๆเนื้อแน่นๆ กล้ามใหญ่ๆ มันก็มี
อืมแมงวันหลายนะจังนะจ๊ะ
โอ้ยแม่
แมงวันมันหลายจังเลย
เดี๋ยวจ้ะ มัน
ป๊าดทุกคนเบิ่งเนื้อ เนื้อมัน อืม
กล้ามใหญ่จ้ะ โอ้ จิ้มน้ำจิ้ม
ป๊าดเนื้อแม่ทุกคน
โอ้ย
มาแล้วแม่ อืม
เนื้อมันก็บ่หลายนะจ้ะเด้อ
แม่ทุบลงไป
มีส่ำนี้ล่ะเนื้อ นี่ ตัวนี้ ข้างในมัน
กระดอง
ดอง ลองซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนี่ เนื้อเน้นๆบ่
อืมมันมัน
นี่จ้ะคำใหญ่ๆ
เหลืออย่างอะ
โอ้ย แซ่บอยู่เด้อจ้าเด้อ ลองซื้อมาซิมเบิ่ง
นี่จ้า โอ๊ยมีหอดเนื้อปู อืม
นะ โอ้แมงวันก็หลาย อู้
อุ้ยกระเด็น แข็งอยู่นี่ปะ
เนื้อ น้ำจิ้มเผ็ด โอ้เนื้อหลายคือกันจ้ะ โอ้ย
กินยากกินโพบักโม่บักแตง อ่าแดกดากมึง อื้อหือ โอ้ยกระเด็นเบิดบัดนี้
นี่เด้ ลองเบิ่ง
อืม เนื้อจัด
กินได้ทุกส่วนนะจ้าเด้อเนี่ย กล้ามน้อยๆก็มีเนื้อ
อืม ป๊าดจังแซ่บ
โอ้ย
เบิ่งทุกคนโตใหญ่ๆ
ปูตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ
ใหญ่เท่าหน้าบ่
อืมใหญ่เท่าหน้าแม่นี่ล่ะ เบิ่งนี่จ้ะ
เบิ่งกล้ามมัน เอ๊ะนี่ มีตั้งแปดโตกินบ่เบิดดอกเนาะแม่เนาะ
บ่เบิด
นี่พากินขามัน ขามันเราก็หักหม้องนี้นะจ๊ะ
อัน จิ้มน้ำจิ้ม
อืม หาหักหม้องนี้ แล้วก็บีบไหล่ขึ้นมา นี่เนื้อมันอยู่นี่
ลองเบิ่งดู เฮ็ดจั่งใดเกาะ
หักมึงนี่แม่แม่
แม่บ่เคยกิน
อุ๊นั่นหนีซ้ำบีบขึ้นมา
อ่ะ บีบมา
บีบไหล่ขึ้นมาเลย อ๋อ
โอ้นี่ คือลูกสาวเอาอีหลีอะ เนื้อ
ป๊อดขนาดขามันยังมีเนื้อติดมา สุดยอด
อืม เนื้อล้วนๆเลย
พี่บีบขึ้นมาป๊อด นี่ ถ้าลางคนนี่เขากินฮอดนมปูเราบ่กินเด้อจ้า
อืม
มันกินบ่ได้ ป๊าดแม่คือเนื้อคือหลายแท้
นี่
อืม แซ่บอีหลี
กำใหญ่ๆ เนื้อหลายๆ
กล้ามเบิ่งได้แม่หลังคา
มักหม้องนี้นั่นล่ะแซ่บ
ป๊าดหลายโต
จิ้มน้ำจิ้ม
อืม นี่ทุกคน
เนื้อหลาย
ป๊าดแม่แม่แม่เปียก
อืม
คุณชม อืม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ อืม
แซ่บแซ่บ โอ้ย เผ็ดกับเผ็ดน้ำจิ้มนี่ก็เลย
เฮ้ย แม่ใส่บักพริกหลายแท้ โอ้ยแม่เผ็ดแล้ว
เผ็ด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 คือกัน คันมักคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ฮอดหนึ่งพันไลค์ คันไผอยากให้เฮ็ดคลิปอื่นอื่นต่ออีก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า